7 โมงเช้า50 นาทีนะครับ กลับมากินอยู่ต้องพักโฆษณา
เออ
กินยังไม่หมดอีกเร็วๆเร็วๆกินอะไรอยู่เนี่ย
ครับผม โกรธทำไมอ่ะโอ้พี่อร่อยมากเลยนะครับเนี่ยรสกล้วยหอมครับเลอแปงพี่
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลาพักโฆษณาคุณแจ็คจะกินเลอแปงเกือบทุกเบรกแต่เบรกนี้อาจจะกินไม่หมดนั่นเองนะครับรสอะไรนะ
อืม ครับ รสกล้วยหอมครับผม
ผมไม่ว่าแต่ของผมนี่ต้องเก็บนี่ไว้ครับคุณผู้ชมรสนี่ในเค้กโรลทั้งวานิลาและใบเตยห้ามคุณแตะเด็ดขาด
แต่ใบเตยผมขอแตะทีนึงได้ไหมรสใบเตยอ่ะ
ใบเตยไหน
ใบเตยเนี่ยนะรสใบเตยนี่ใบเตย
หรือว่าใบเตยอาสยาม
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งเอา
เดี๋ยวเข้าเรื่องของแขกรับเชิญของเราดีกว่านะครับในเช้าวันนี้นะครับแน่นอนคุณรู้จักคุณคริส
อ่า ครับรู้จักครับ
เบญจกุล
เพราะว่า
นะรู้จัก
รู้จักแน่นอนครับบอสครับเพราะว่าคุณคริสเบญจกุลเนี่ยนะครับคือดาราใจบุญที่ลงรถนะครับ
เดี๋ยวกลืนก่อนไหมกลืนก่อนไหมกลืนก่อน
ดาราใจบุญนะครับที่ช่วยเหลือคนนะครับลงรถไปคือไปช่วย
ครับ
ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ข้างทางครับผม
คนนี้ ครับ ครับ
แล้วก็เจอรถชนครับคุณคริสเนี่ยนะครับเกือบเป็นเจ้าชายนิทราเลยนะครับผมเป็นมอไซค์นะครับผมจำได้เลยนะฮะ
ครับ ถูกต้องนะครับเมื่อคืนนี้ผมเพิ่งทราบข่าวจากเพื่อนของผมนะครับว่าตอนนี้คริสเนี่ยเจอโจรปล้นบ้านยกเขาค้นของไปเกลี้ยงบ้านไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวจะถามเขานะครับไม่เหลือเงินติดตามติดตัว น่าจะบาทหนึ่งอันนี้เขาจั่วขนาดนี้เลย
ครับ
นะก็เลยให้ทีมงานติดต่อให้เขามาคุยกับเราในเช้าวันนี้ตกลงเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวถามคุณคริสนะฮะและคุณลูกและคุณภรรยาดีกว่านะครับอรุณสวัสดิ์ครับสวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะคุณคริสที่เราพูดมาจั่วทั้งหมดเนี่ยอันไหนถูกอันไหนผิดบ้างไหนลองอธิบายสิครับ
ก็คือไม่ใช่บ้านครับมันเป็นห้องพักที่พักอยู่ครับ
เป็นห้องพักที่พักอยู่
ครับ
นะครับเกิดอะไรขึ้นครับ
แล้วก็เงินก็พอจะมีเหลืออยู่บ้างครับ
มีเงินนะฮะ
อ๋อครับ
ไม่หมดตัวแบบที่พาดหัวมา
มีที่ติดตัวอยู่ครับ
มีหนี้ติดตัวอยู่
ที่ติดตัวอยู่
ฮะ
ที่ติดตัวอยู่
ก็เหลืออยู่ครับแต่ที่อยู่ในห้องนี้ไปหมดเลยครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือว่าวันเสาร์ที่ผมไปทำงานเนี่ยครับ
คือ ครับ
แล้วกลับมาวันที่เย็นที่มาบนห้องก็เห็นกุญแจเนี่ยครับ
ครับ
โดนเลื่อยอยู่ครับนะ
โอ้
โห
ผมก็ตกใจผมก็พยายามจับกุญแจแล้วก็ดึงพอมันออกเข้าไปในห้อง
ครับ
ประตูระเบียงเปิดอยู่
ครับ
และของเต็มพื้นหมดเลยครับ
สรุปก็คือโจรเข้ามาปล้นนั่นเอง
โหโจรเอาเรื่องงัดเลยเหรอครับ
นะ
เนี่ย
ให้คุณแจ็คดูแล้ว
ก็คือเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือไขไม่ได้เลย
แต่เขาตัดไม่ขาดอย่างเงี้ยครับ
โหพี่ ตัดให้ขาดเลย
อีกนิดนึงเหมือนกัน <laughs> ก็คือถ้านานกว่านั้น
เนี่ยแหละฮะตัดให้ขาดเลยนะฮะทรัพย์สินที่หายไปเนี่ย
ครับ มีอะไรบ้างครับพี่
ก็มีโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีนาฬิกาอยู่กี่เรือนนะแม่นะ
นาฬิกาห้าเรือน
โหห้าเรือนเลยครับ
ห้าเรือนแล้วมือถืออีก4เครื่องมาครับ
ห้าเรือน
อือฮึประมาณสี่
มือถือ 4เครื่องครับ
สี่เครื่องด้วยกัน
มือถือเก่าๆอะครับ
ก็คือมันก็มีทั้งเก่าทั้งแบบ
ครับ
ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือวางๆอยู่ ในเก๊ะแล้วก็ของคน
มือถือ
มือถือของน้องอุ้มบุญด้วยใช่ไหม
มือถือของใครนะครับ
ของน้องด้วยเครื่องหนึ่งที่
โอ้โห
วางไว้
หายไปเยอะมากเหมือนกันหลายอย่างนะครับ
โหหมด ทั้งหมดราคาทั้งหมดที่หายไปนี่รวมเป็นเงินเท่าไหร่ครับคุณคิด
ถ้ารวมถ้านับราคาตอนซื้อนะครับ
ครับ
ครับ
ก็แสนขึ้นนะครับ
แสนขึ้นด้วยกัน
พอมือถือแค่โน้ตบุ๊กก็48,000แล้วครับ
ครับ ตำรวจตอนนี้ว่ายังไงฮะมีสิทธิ์จับโจรได้ไหมครับ
คือตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเก็บหลักฐานอะไรทุกอย่างไปเรียบร้อยหมดแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เพียงแต่รอขั้นตอนการตรวจสอบ ลายนิ้วมือลายเท้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ตำรวจยืนยันเลยก็คือว่าบอกว่า ไม่ได้ลงมือ คนเดียวแน่นอน
ครับ
อ่าฮะแล้ว
อืม
ตำรวจมากกว่า2นะครับ
ก็ อือฮึ
มากกว่าสอง
ใช่
โห
แล้วห้องอื่นถามคุณคริสหน่อยดีกว่าห้องอื่นที่อพาร์ตเมนต์หรือคอนโดนั้นเนี่ยมีการถูกงัดแบบห้องคุณคริส
ครับ
โดนครับ
โดนโดน
โดนหลายห้องเลย
โดนแล้ว
โดนแต่โดนก่อนหน้าเรา
ครับ
แต่ซึ่งเราไม่ทราบ
โห
เราไม่เคยทราบมาก่อน
เราไม่ทราบโดนก่อน
ไม่เคยทราบครับคือเขาไม่ได้บอกต่อไงครับ
เขาไม่ได้บอกต่อ
ก็คือพอเข้าตำรวจมาเยอะเขาก็สงสัยลงมาถามอะไรล่ะครับบอกห้องโดนงัดครับอ๋อเหรอห้องพี่ก็เพิ่งจะโดนงัดไปเมื่อ
อืม
2-3 เดือนก่อน
ครับ
แล้วของพี่โดนอะไรขโมยไปครับอ๋อเขายกตู้เย็นไปห้องข้างๆที่ว่างอยู่
ครับ
ครับ
แล้วก็ขายเอาคอมเพรสเซอร์ไปขายครับ
ครับ
อีกห้องพี่ก็ลงมา ห้องพี่ก็โดนนะโดนอะไรครับพี่โดนพระ
ครับ
โหแล้วพอเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ยทางน้องชายของพี่คิดเนี่ยได้เข้ามาช่วยหรือเปล่าครับ
ไม่เลยครับ
ไม่เลยครับ
ไม่เลย พูดถึงเจฟฟี่ก่อน
เขาทราบหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เจฟฟี่เนี่ยน้องน้องน้อง
แล้วยังได้คุยกันอยู่ไหมครับคริส
อ๋อคือผมไม่คุยเจฟฟี่ไม่ได้คุยกันมาก็5 ปีแล้วครับ
ไม่ได้คุยกันมาห้า
ก็เจอก็ทักทายดีอะไรแค่นี้ครับแต่คือไม่ได้มานั่งคุยกันมานั่งเสวนาไม่มีครับ
ไม่ได้มานั่งแชร์ประสบการณ์กันไม่ได้กินข้าวเลยเหรอครับ
ครับ
นั่งกินข้าวกันคุยกัน
ก็กินข้าวต่างคนก็ต่างกินไงครับ
ครับ
อ๋อ
แสดงว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่แน่นแฟ้นเหมือนสมัยก่อน
ใช่ครับ
นะครับ
ก็คือว่าผมก็มีครอบครัวเขามีครอบครัวคือต่างคนต่างอยู่ครอบครัวตัวเองไงครับ
ครับ
อืม
อืม
ตอนนี้คุณคริสเนี่ยถามนิดนึงดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมที่คิดถึงมากคือทราบใช่ไหมครับว่าคุณมีแฟนคลับที่เป็นห่วงคุณมาตลอดเลย
ครับผม อ่า
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะเยอะมากหลายคนด้วยกันบางคน
ครับ
มีจดหมายมาเรื่อยๆตอนนี้ครับมีอยู่ครับ
อาจจะ ยังมีอยู่ให้กำลังใจเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้บอกคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าว่าทำอะไรอยู่บ้างในวงการเพราะเป็นพิธีกรด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับเชิญนะครับ
ก็ผมกับน้องไมค์เป็นพิธีกรของเคเบิลทีวีท้องถิ่นครับทำความสุขเคเบิลทีวีครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีรายการ Study English by Christopher
ครับ
ผมกับน้องไมค์ทำด้วยกันแล้วก็มี Study English 3 Minutes หลังข่าวตอน
ครับ
2 ทุ่มครับ
ครับ
แล้วก็มีพวกไปจับรางวัลครับจับรางวัลแล้วก็ไปแจกของให้ลูกค้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะมีที่ทำตัวที่เป็นทำ marketing ให้กับโรงเรียนนานาชาตินันทวันด้วยอีกตัวนึง
ครับ
คือตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นงานหรือว่าเป็น job เป็นอะไรเงี้ยคืออะไรที่ช่วยกันทำได้เราก็ทำ
ครับ
แต่คือเวลาส่วนใหญ่เราจะ ทำงานซะมากกว่าเราเลยจะไม่ได้เหมือน ถ้าบางคนบางท่านอาจจะมีเวลาพักผ่อนที่อยู่ในห้องพัก
ครับ
แต่ของเรานี่เราจะทำงานซะส่วนใหญ่
ครับ
เขาก็เลยค่อนข้างที่จะมีเวลามากพอสมควรกับการรื้อตามซอกตามเก๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างของกระจุยหมดแม้แต่กระทั่งซองเอกสารที่เราใส่เอกสารไว้ก็ถูกฉีกออก
อืม
มีเวลาแม้แต่กระทั่งหยิบโทรศัพท์เครื่องไหนไปสามารถเลือกที่ชาร์จได้
โอ้โห
เพราะที่ชาร์จหาย
คือผมเอาแยกแบตกับเครื่องไงครับแล้วก็ที่ชาร์จเขาก็มีเวลาเอามาลองนะครับว่าข้างไหนใช้ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าที่ชาร์จแบตหาย
ครับ
ไอ้เครื่องไม่ได้นี่คือเขาไม่เอาไปเครื่องเดียวครับ
อืม
เครื่องที่แบบว่าใช้ไม่ได้ก็คือโยนเอาไว้ไม่ติดเปิดเครื่องไม่ติดก็คือ
ครับ
ครับ
โยนไว้
การโจรกรรมในครั้งนี้ของห้องของคุณเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงบ้างกับชีวิตปัจจุบันเดี๋ยวก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นวันไหนนะครับ เมื่อ
ประมาณปลายเดือนที่ผ่านมา
ปลายเดือนที่ผ่านมา
ใช่
ตอนนี้ส่งผลกระทบอะไรบ้างกับการใช้ชีวิตครับ
อืม
คุณไมค์
หลายอย่างเลย
หลายอย่างหลายด้านเพราะว่า
ครับ
จากการที่ประสบอุบัติเหตุไปปี51ก็น่าจะทราบกันดีว่าตัวรถยนต์คือ total loss
ครับ
จากคันนั้นเนี่ยคือตัวพี่คริสเองเนี่ยค่อนข้างที่จะรักคันนั้นมากมากๆเพราะว่าเก็บเงินตั้งแต่อายุ17ใช่ไหม
17
17เก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จนมาสะสมจนสามารถซื้อเป็นเงินสดได้โดยที่ไม่ได้ผ่อน
ครับ
แต่พอ total loss ปุ๊บเนี่ยตรงนั้นคืนมาปุ๊บเงินที่จะไปออกเป็นมือหนึ่งเนี่ยซึ่งไม่พอก็ต้องมาซื้อเป็นมือสองแล้วก็มาเจอรถที่ไม่โอเคต้องมาซ่อมซ่อมซ่อมตลอดเวลา
ครับ ครับ ครับ
คือเราไปเลือกรถมาจากเต็นท์ให้รถมาไม่โอเคเลย
แต่ตอนนี้มีเงินยังมีเงินสดติดตัวอยู่บ้าง ถูกไหมครับ แต่สำหรับพี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่ในเช้าวันนี้อยากจะให้เขาช่วยเหลือยังไงด้วยไหมครับ ในแง่ของการงานหรือว่ายังไงไหมฮะ
อันนี้ก็
หรือการหาผู้ร้ายหรือว่า
คือถ้าเป็นในรูปของคดีก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็คือบอก
ครับ
ใช่ครับ
ว่าที่คุยกันไว้ก็คือบอกว่าตอนนี้สิ่งของเนี่ยคือไม่หวังแล้ว
ครับ
เพราะว่าระยะเวลามันทิ้งช่วงพอสมควรแล้ว
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือหวังคือขอให้จับได้จะได้ไม่กระทำกับคนอื่นอีกเหมือนย่ามใจมากเพราะว่า
อืม
พี่คีพูดเสมอว่า อย่างเหตุการณ์ครั้งนี้พี่บอกว่าสภาพร่างกายเขาฟื้นตัวกลับมาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยก็คือ เขาก็พยายามที่จะทำงาน
ครับ ครับ
ด้วยตัวเองด้วยความสามารถของตัวเองแต่กับบุคคลที่โอเคทุกอย่างพร้อมกว่าเขาเนี่ยทำไมถึงมาเอา
อ้าว เอาละครับกราบลงตรงแล้วเดี๋ยวเราต้องพักเคารพธงชาติแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายรายการกลับมาพูดคุยกับคุณคริสและครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปแล้ว
ครับ
เราพักกันแป๊บหนึ่งครับ กลับมาแล้วครับมาดูโพลกันพรุ่งนี้ครับพบกับหญิงปณิตานะครับคุณแม่ยังสาวที่จะมาเล่าถึงความบ้าเห่อ
ครับ
ลูกตัวน้อยขนาดยอมทุ่มเงินนับล้านเพื่อเก็บสเต็มเซลล์
ครับ
แช่แข็งรกของลูกตัวเองนะถ้าเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้รู้กันแน่นอนและคุณแม่คุณมาเนี่ยพรุ่งนี้ใช่ไหม
คุณแม่ผมนะที่เหมือนมาก
ดีเจปุ๊กโกะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับ
หรือฮิปโปนั่นเองนะ
เขาบอกว่าเขา anti ศัลยกรรมคุณบุ๋ม
โอ้โหเป็นแท่งเลยนั่นน่ะ
anti ยังไงงงมาก
ใช่ครับ
นะเจ้าของสโลแกนซับเวอร์
ครับ
นะครับ ซับเวอร์กลับมาคุยกับคุณบุ๋มปนัดดาและคุณติ๊งโน้ตนะครับควงคู่กันมา confirm เรื่องของความรักที่ตอนนี้กลับมาสวีทกันอีกครั้งแถมหวานกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับบอสผมเนี่ย hurt มากเลย
ครับ
พอรู้ว่าพี่เขากลับมาคบกันแต่ก็รู้สึกว่าดีใจ มากกว่าพอคนได้กลับมารักกันอันนี้อ่านตามบทนะครับ
คุณชอบบุ๋มขนาดนั้นเลย
ใช่ครับผม
แต่เขาชอบจริงนะพี่บุ๋มนะ
ฮะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยในการกลับมา return คือ return กันในครั้งนี้นะฮะอีกครั้งหนึ่งหลายคนก็เลยอยากจะทราบว่ากลับมาคืนดีกันได้ยังไงเพราะคุยกันล่าสุดตอนนั้นเนี่ยก็ยังเหมือนกับ
ครับ อ่า
เงินงอน
งอนกันอยู่
อ่า
ใครดีครับ ติ๊งโน้ตแล้วกันไม่ค่อยได้พูดเลยเชิญ
ครับผม ก็ผมก็เหมือนเดิมทุกอย่างก็ เขางอนผมก็ง้อไปเรื่อยๆจนเขาใจอ่อนครับ
นี่เขาง้อในอินสตาแกรมด้วยนะ
ง้อทางอินสตาแกรมด้วยครับพี่
อ่าครับ
คุณไม่รู้เหรอเดี๋ยวเรามีข้อความไหมเดี๋ยว
จริงเหรอ
ลองดึงขึ้นมาหน่อยดีกว่านี่มีการง้อเขียนว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเลยเล็กมากคิดถึง
สาวบาเรน
จะดูแลตัวเองดีๆนะครับนะฮะมีอะไรอีกมีอะไรอีก ส่งมาที่รักขึ้นเครื่องครับผมมาส่งที่รักขึ้นเครื่องครับผม คิดถึ
เออ
ง จริงๆข้อความหลานเนี่ยติ๊งโน้ตก็โพสในหน้าผมเหมือนกัน คิดถึงวูดดี้จริงๆจริงจังใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
ใช่ไหมเรารักกันเรารักกัน
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ
แต่นี่เหมือนพี่นะเหมือน แฟน
แฟนครับผม
คนละแบบ คุณหมูใจอ่อนเพราะว่า
จริงๆแล้ว ถ้าเกิดเป็นเรื่องถ้าเกิดเขาทำผิดในเรื่องของเจ้าชู้อ่ะหมงคงเขาคงไม่ได้นั่งอย่างนี้หรอก
ครับ
อ๋อ บาใหญ่ไม่มีอะไร
เอาไม่ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่โอเคมันเข้าใจผิดแล้วก็เขาเองก็หลังๆปรับความเข้าใจมากขึ้นในมุมมองของเขาด้วยอะไรด้วยเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าเขา
ครับ ครับ
หัวจิตใจเขาเป็นคนดีอ่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งติดตามข่าวคราวอีกครั้งหนึ่งเหตุผลที่มีปัญหากันเพราะอะไรและคุณติ๊งโน้ตฝากหน่อยดีกว่าว่าคุณได้รับบทเรียนอะไรนะเชิญครับคุณบุ๋มครับ
ครับ
ตอนนั้นก็คือเกิดอุบัติเหตุแล้วก็
ครับ
แทนที่เขาจะมาเจอเรามาดูแลมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ครับ
หายไปเลยด้วยเหตุผลต่างๆนานาทั้งๆที่ตอนเช้าเรายังดูแลเขาได้อยู่เลยขับรถไปส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดอาการน้อยใจสุดขีด
ครับ
ค่ะ
นี่ผมบอกคุณก่อนเลยนะคุณติ๊งโน้ต อันนี้คือผมปลื้มคุณบุ๋มมากถ้าสมมุติว่าคุณง้อคุณบุ๋มได้แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยคุณห้ามกลับไปทำตัวแบบนั้นอีกนะครับผม
ครับผมครับ
อันนี้ตามบทนะตามบท
คุณจะสั่งสอนเขาหรือไง
ไม่คือผมก็อยากให้พี่สาวของผมเนี่ยคือ รักกับพี่ติ๊งโน้ตเพราะว่าก็เชียร์เขาอยู่อะไรเงี้ยครับผม
แต่ถ้าเกิดเขาเลิกลาคุณก็จะดีใจมากนะ
ก็เสียบแน่นอน ออกมอไซค์แน่แหละ
ติ๊งโน้ตแล้วคุณได้รับบทเรียนอะไรบ้างจากครั้งนี้
ครับ
ครับผมมันก็เหมือนกับว่าเป็นการผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตก็ว่าได้เพราะว่า ผมพลาดครั้งหนึ่งเหมือนกับว่ามันเป็นแบบผลลัพธ์ที่เสียไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้รู้ว่าเราต้องดูแลเขา ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
ครับ
คุณดูหน้าสองคนนี้นะถ้าหน้าแบบติ๊งโน้ตและหน้าแบบบุ๋มลูกออกมาจะหน้าตายังไงเนี่ย
ผมว่าไม่แน่ใจครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเขารักกันเนี่ยก็โอเคแล้ว รักกันอย่าทะเลาะกันมีความสุขดีกว่าครับผม ใช่ผม
คุณผมรู้
ดื่มก่อนดีนะ
ผมรู้ว่าคุณเสียดายอยู่นะ
ครับผม
ผมรู้ว่าคุณเสียดายอยู่เพราะตั้งแต่ใครต่อใครมารายการเนี่ยเขาไม่เคยพูดเลยพี่บุ๋ม
ครับผม
ว่าเขาแบบ happy หรือชื่นชอบอันใหญ่จะโกงเขาติ๊งโน้ตบุ๋มปนัดดาจริงๆตั้งแต่วันแรกมาอ่านข่าวบุ๋มนี่โอ้โหผม
ใช่
love พี่บุ๋มมาก
ผมเริ่มจริงคุณติ๊งโน้ตชนนะชนมาล่ะเป็นเพื่อนกัน
อะไรในตัวคุณบุ๋มที่คุณว่ามันมีเสน่ห์
ครับ
มาละ
ผมว่าอะไรโอ้ย
อะไรในตัวคุณบุ๋มที่คุณรู้สึกว่ามันโดนใจคุณจริงๆ
ผมว่าหุ่นนะ อันดับแรกหุ่นแล้ว
แล้วอะไรอีก
ก็ หน้าตาพี่เขาน่ารักอะไรเงี้ยโอ้ย
แจ็คจะหกใส่ข้าพเจ้าแล้ว นะครับคุณบุ๋มรักติ๊งโน้ตตรงไหน
โอ้ย
รักตรงไหน
บุ๋มมองคนที่จิตใจค่ะ
ครับ
มองคนที่จิตใจว่าเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่รักเราจริงแล้วบุ๋มว่าสมัยนี้มันหาผู้ชายที่มันรักผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆแบบยากมากที่ชีวิตนี้จะไม่มองใครสาวคนไหนเข้ามาหรือว่ามาคุย บล็อกหมดเพราะกลัวโดนด่าอะไรอย่างเงี้ย
คุณไม่เคยมองใครเลยกลับไปฉะเชิงเทราไม่เคย
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
อันนี้ไปมองเทพที่ ใช่ไหมที่ไปมองเทพอ๋อโอเค
รู้กัน
รู้กัน
ห้ามพูดออกทีวีนะแล้วรักคุณบุ๋มตรงไหนติ๊งโน้ต
โอเค
เหมือนกับว่า ตั้งแต่แบบเจอผู้หญิงหรือว่าแบบมีแฟนหรือว่าค่อยๆโตมานี่เจอแบบผู้หญิงคนนี้รู้สึกว่ามันเข้า กันได้ทุกอย่างแล้วก็ความรักมันค่อยๆแบบเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆครับ
ดูหน้าเขาจิกสิดูหน้าคุณบุ๋มดิโอ้
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณ